ลงไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำเมนูทอดปลาอีกไป คนไข่ให้มันแตกนะ เหมือนเราทอดไข่เจียวนะ เพื่อจะมาชุบปลาอีกที อันนี้เป็นปลาทรายแดง ปลาทรายแดงครับ ปลาทรายแดงที่เราทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็เอาลงไป เอาลงไป เอาลงไปให้คลุกเข้ากับไข่นะ หมักไว้ 15 นาทีนะครับ เพื่อให้เนื้อปลาไข่เนี่ยมันได้ แล้วก็เตรียมน้ำมันให้มันร้อนๆ นะ เทน้ำมันลงไปครับ รอน้ำมันเดือด รอน้ำมันเดือดครับ ปลาครับผม ปลาลงไป ทำกินนะครับ ลองทำกินดูนะครับผม พลิกมาปุ๊บ มันไม่ไหม้นะครับผม ดูนะ ปลาเนี่ยที่เราทอดไปมันไม่ไหม้นะ ปลากรอบ ปลาสดๆ มาทำปลากรอบ อร่อยครับเมนูนี้ เชื่อผม ดูตอนไอ้สุก เนื้อจะฉ่ำ ถ้าเกิดว่าทอดมากกว่านี้ปุ๊บ เนื้อมันจะแข็ง นี่นะ พอได้ ครับ นี่เวลาพอมัน กรอบครับ กรอบ ทดสอบครับ เดี๋ยวมา